สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวนอร์เวย์ด้วยจ้ะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีตั้งแต่กลับจากเมืองไทยมาก็ได้ฤกษ์ได้ยามได้ออกนอกบ้านแล้วจ้ะวันนี้คุณปู่จิพาไปไอ้ฟินแลนด์พาขับรถไปเที่ยวเล่นหมู่กันชวนก็เลยจิไปดูขับรถเที่ยวเล่นกัน เพราะว่าตั้งแต่มาจากเมืองไทยตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนเอ่อที่แล้วนี่แหละเนาะวันอะไรเงี้ยก็เลยอะไรก่อนเมษาอะไรเงี้ยเดือนมีนาเออเดือนที่แปดมีนามาถึงออกที่นี่ก็นี่วันแรกที่ได้ออกมาข้างนอกจากพี่น้องนี่คือบรรยากาศย่าดาวที่พาไอเห็นวิวสวยๆแต่แรกว่าจะไม่ถ่ายแล้วพากันเป็นหวัดไอบ่อย อาจจะตัดต่อบ่อยนะจ๊ะเนาะก็เลยจะมาพาพี่น้องมาดูบรรยากาศอันนี้นอร์เวย์มันเป็นยังไงเรื่องอากาศมันหนาวไหมมันร้อนไหมแต่วันนี้แดดแดดดีจ้ะเดี๋ยวจะพาดูงานเนาะจ๊ะเนาะนี่เดี๋ยวจ้ะคือบรรยากาศ นี่จ้ะอาจจะเสียงไอ้รถดังหน่อยเดี๋ยวจะมันต้องไอ้ทุ่มเซอร์นั่นในตัวเมืองย่าดาวอยู่ในไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้นี่ว่าจะไม่ถ่ายเนาะจ้ะแต่ตอนนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูก็จะประมาณนี้แหละจ้ะตอนนี้เราก็เริ่มออกจากในตัวเมืองทุ่มเซอร์แล้วจ้ะตอนนี้เราก็ออกมาได้พักหนึ่งไอ้ห้านาทีแหละหลังที่ออกพ้นตัวเมืองข้ามเกาะใหญ่มาแล้วข้ามจากเกาะน้อยเกาะใหญ่ดาวอยู่คือเกาะน้อยตอนนี้มาเกาะใหญ่แล้วจ้ะก็จะประมาณนี้แหละดูไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะมันสต็อปเอหยุดบ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบางทีก็ไอของคุณปู่สวัสดีครับเบตฟ้า
สวัสดีสวัสดี
เอ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้หมู่กันก็ออกออกไปก่อนแล้วจ้ะไปกันสองคู่สองคันรถหมู่กันนั่นยาลุงออกไปก่อนแล้ว นี่ยาดาวขับตามหลังเพราะว่าเราคนเฒ่าไม่สะดวก เอที่จะออกแต่เช้าพอคุณปู่ก็กลับขึ้นไปนอนอีกก็เลยช้าหน่อยนี่จ้ะพี่น้องอันนี้ก็สองข้างทางก็มีแต่หิมะด้วยจ้ะมีแต่หิมะ มันนี่ตอนนี้หิมะหยุดตกแล้วจ้ะไม่ตกแล้วแต่ว่ามันก็มีแต่ไอ้นี่มีแต่ไอ้เดี๋ยวเห็นข้างนู้นนี่จ้ะหิมะกำลังละลายตอนนี้หิมะก็หยุดตก แล้วที่นี่ก็มันจะมีแสงแดดมีอะไรมันหิมะก็จะเริ่มละลายแบบนี้พี่น้องนี่นะจ๊ะเอาคลิปสวยๆมาฝากที่ให้บรรยายเรื่องไอ้ชีวิตการใช้ชีวิตกันนี่ก็ก็เย็บไปเย็บไปดูอย่างที่เล่าเนาะจ้ะให้ดูแต่บรรยากาศก็เอาเถอะนี่นะอันนี้บรรยากาศออกนอกเมืองไกลถึงป่าเฮ็ดยาดาวแหละ รถก็ห่างๆเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วจ้ะ สิบสองนาฬิกาของเวลาของนอร์เวย์ พี่น้องพระอาทิตย์ก็ยน นี่เห็นไหมจ้ะพี่น้องนี่ให้พี่น้องดูไอ้ น้ำแข็งย่อยตามทาง จ้ะ Kan du köra sakta พอดี ingen vind bak ให้คุณปู่ขับรถช้าๆดูเอน้ำแข็งเอนั่นน่ะลายจ้ะ งามเนาะ งามงามจ้ะ หมดแล้วตรงนี้ โอเค ตอนนี้แดดก็ส่องหน้า ส่องอันไปเรื่อยๆดูอันไปเรื่อยๆจ้ะดูสองข้างทาง เดินสลับกันเนาะจ้ะเนาะคุณปู่จะอีกแป๊บนึงก่อน ดูบรรยากาศบนยอดเขา มีเต็มไปด้วยหิมะแต่วิวสวยมากๆแดดก็ส่องหิมะก็เริ่มละลายถ้าใครไปเล่นเอ สกีตอนนี้ก็สกีหิมะตอนนี้ก็อันตรายก็ บางทีก็ เออะไรมันไปเวียนกันแล้วก็ หิมะละลายก็ถม คนตายก็มีอะไรก็มีจะออกข่าวกันเรื่อยอยู่ นี่แหละประมาณนี้จ้ะมันยอดเขานู้นพี่น้องเห็นไหมงดไกลๆนะจ๊ะ งามกัน ยอดเป็ดอยู่ ที่ประมาณนี้จ้ะ ตอนนี้เออแสงตะวันก็อยู่ทางฝั่งนี้จ้ะ แสงตะวันก็อยู่ฝั่งด้านข้างแล้วที่วนไปวนมาอย่างนี้แหละ วนไปวนมาตามเออหลืบเขาไหลเขาตามเออฝั่งนี้ก็เป็นริมทะเลฝั่งนี้ก็เป็นเขา เพราะตอนนี้ย่าดาวอยู่แผ่นดินใหญ่แล้วข้ามฝั่งบ้านย่าดาวมาบ้านย่าดาวเป็นก้อนน้อยๆกันต่อนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่าเฮ็ดของบ้านยาของย่าดาวอีกหม่องหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้ ไอ้ดูบนยอดเขาพี่น้องมีแต่หิมะเลยจ้ะเด้อ เต็มมีแต่หิมะจ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่แม่บนยอดเขามีแต่หิมะเลยนี่ฝั่งนี้ทางนี้ ในทะเลนี่บนตื้นก็เป็นน้ำแข็งด้วยจ้ะบนยอดเขานั่นก็จะเป็น แต่หิมะแต่ เดี๋ยวค่อยดูก่อนไกลๆเนาะจ้ะตอนนี้มันไกลโพด แดดดีดีพี่น้อง แดดดีแต่ว่าก็ ร้อนหนาวนะมันมีแต่หิมะเนาะจ้ะเดินดูไหลขับรถมาดูมีแต่หิมะตามไข่เขาตามนั่น ตามป่าเฮ็ดยาดาวก็ดูเถอะพี่น้อง มีแต่หิมะทั้งนั้นสองฝั่งทางบนยอดเขาบนหลังเขา ที่ประมาณนี้แหละจ้ะ หิมะหลายหลายพี่น้องเอ้ยดูจงมีแต่หิมะ ปีนี้หิมะ ตกนานตกอันกินกันยิ่งขึ้นวันเอ วันชาตินอร์เวย์แหละวันที่สิบเจ็ด เอ พฤษภานี่กับวัน วันวันชาตินอร์เวย์แล้วนี่กันวันที่วันที่ อะไร Hvilken dato er det i dag?
แฟม
Seks.
วันนี้วันที่หกไอ้นั่นน่ะจ้ะนี่ปะนี่แหละนี่จ้ะมีน้ำจืดนี่น้ำทะเลด้วยจ้ะแต่ว่าไอ้บ่อไหนน้ำมันจืดมันก็จะเป็นน้ำแข็งอยู่ประมาณนี้
Seks.
แต่คนก็จะลงหาปลาไม่ได้เพราะว่ามันบาง เดี๋ยวถึงบ่อนลงเขาจะหาปลา เจาะไอ้น้ำแข็งหาปลาได้ยาดาวให้ไทยให้ดู แต่ว่ารอบข้างมันมีแต่ไอ้ มีแต่ไอ้หิมะก็ไถออกน่ะจะจะไปดูได้ไหมไปดูกันตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวยาจะถ่ายดูถ้ามันถ่ายได้นะจ๊ะเนาะ จะมองเห็นโอเคจ้ะมองเห็นไหมจ๊ะ เขา เออ หาปลาน้ำแข็งอ่อนโออ่อนบังเห็นแวบๆหน่อยจ้ะ นั่นแหละคือเขาเจาะน้ำไอ้เจาะหิมะ ในทะเลเป็นน้ำแข็งน่ะแล้วก็เจาะเจาะแล้วก็หาปลาจ้ะ บางทีมันก็ไอ้หิมะเขารถกระแทกออกมันก็มองไม่เห็นนะจ๊ะน้ำก็จิประมาณนี้ก็เลยเห็นไม่ชัดไม่กี่ให้ดูไม่เห็นชัด เพราะมันมีแต่หิมะหิมะหิมะที่กระแทกออกจากทางมัน บังถ่ายไปให้ดูกับพี่น้องก็ไม่เห็นจ้ะ นี่ที่ประมาณนี้จ้ะ อู้นเมื่อกี้ นี่จะลอยก็ พี่น้อง พี่น้องเอ้ยไม่ถ่ายคลิปเมื่อวานนี่ไปเที่ยวฟินแลนด์ไปถึงนู่นกันเลยโทรศัพท์มันดับ พามันที่ใส่รหัสไอ้อินเทอร์เน็ตใหม่ก็เลยไปจอมันดับก็เลยทำไม่ได้ต่อ ตอนนี้ก็วันใหม่ก็กลับมาบ้านก็มาเปิดได้แล้วแหละถึงมาใส่เน็ตบ้านเนี่ยแต่ว่ามันก็มากันเหนื่อยๆแล้วคุณปู่ก็ไม่สบายหลายยาดาวก็ติดฟัดกันทั้งเมืองมนุษย์ก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อ วันนี้ก็เป็นวันวันใหม่ละจ้ะวันนี้ก็วันที่เจ็ดแหละ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะวันนี้เนาะ ไปกลับมาแต่มาบ้านมาถึงบ้านสามทุ่ม พาไปกินข้าวอาหารเย็นอยู่ฟินแลนด์เขตชายแดนนอร์เวย์ฟินแลนด์จ้ะ ซื้อหมูซื้อเนื้อเสร็จกันแล้วก็นั่งคุยกันกับหมู่กันก็ไปนั่งกินร้านอาหาร พาไปกินสเต็กสเต็กสเต็กอะไรออกไม่ถูก ตอนนี้ก็ก็เลยมาถึงบ้านตอนวันใหม่อีกจ้ะ มากินข้าวกินน้ำแล้วก็เอาหาข้าวให้หลานกินเสร็จแล้วก็เลยนึกได้เอ้ยยังไม่ปิดคลิปมาตัดต่อตัดต่อคลิปกันมา อันนั้นมาดูเออไม่ทันได้ปิดคลิปแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยมาปิดคลิปพี่น้อง มันจ้ะ ก็เลยที่มาฝากพี่ฝากน้องให้ดูกันนี่บรรยากาศบ้านยาดาประมาณนี้ จ้ะ อากาศก็มีดี ไปดูไอ้นี่มันได้ทะเล ก็อาจจะไม่เห็นชัดคือเก่า ไหนล่ะ จ้ะ เห็นไหม อาจจะไม่เห็นนะจ๊ะเนาะ มันสูงยาดาก็มองไม่เห็น นี่เขา นั่งกินแมงตัวเออะไรดักเดนอ่ะ จ้ะนี่บรรยากาศบ้านยาดาวตอนนี้ หิมะมีแต่ละลายถนนเละตุ่มเปะหมดกระดุดถนนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะถนนหนทางเละตุ่มเปะ เรือสินเอหาปลากระจอดกลางทะเล เละหมดถนนหนทาง เละตุ่มเปะจ้ะ ตอนนี้ก็หิมะก็ไหลลงจากทางหลังคาบ้านแหละเริ่มไหลลง อันหลังนี่เขาตักเขาตักหิมะออกได้ทำทุกหลังไม่ได้ตัก นี่ที่บนบนไอ้ป่าสนามหญ้าก็เต็มมีแต่หิมะยังไม่หมดเลยจ้ะพี่น้อง มันกับคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกคน งั้นคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบขอบคุณทุกกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ ที่ได้มาอัปเดตชีวิตการเป็นอยู่ของย่าดาวให้ดูกันเนาะจ้ะเนาะ อาจจะไม่ หวือหวาเหมือนน้องคนอื่นเขาดอกเพราะว่าย่าดาวให้พูดเรื่องการเมืองหรือพูดเรื่อง สังคมที่นี่ย่าดาวก็ไม่กล้าพูดผิดไปก็จิลำบากเห็นช่องอื่นเขาที่อยู่นี่เขา โดนว่า กันอยู่ต่อว่ากัน เขามาหาวันนั้นแล้วก็เล่าให้ฟัง โอเคแล้วจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ขอบคุณจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า ฝากกดติดตามให้เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้ย่าดาทำต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง เอาให้ดูแถมท้ายจ้ะตอนนี้เขามาได้บ้านแหละให้ดูแถมท้ายให้ดูทางไกลเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ หามาเอาความอุ่นทางในแหละข้างนอกยืนนานไม่ไหวอุ่นแมง มีปากสวนผักอะไรก็มีแมงเดี๋ยววันหลังที่ทำคลิปวิธีปลูก ผักปลูกอะไรในบ้านให้ดูจ้ะ ให้ดูจากข้างนอกก่อนตอนนี้โอเคนะจ๊ะเนาะเป็นยอดเขาด้วยจ้ะ มันจะหิมะเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย โอเคแล้วจ้ะ อืมตอนนี้เบาหน่อยหน่อยละ โอเคนะจ๊ะเนาะ